พระเอ่ยพระแม่เจ้า มิ่งขวัญเกล้าเหล่าข้าประชาสยาม เสด็จใดได้พบสุขทุกเขตคาม ทุกเขตคามเลื่องชื่อระบือไกล นามสิริกิติ์สถิตในหทัยราช คู่พระบาทพระจอมบดินทร์ปิ่นสมัย ท่วนทุกถิ่นแว่นแคว้นทั่วแดนไทย ซาบซึ้งในวิญญาณพระบารมี ทรงดำริโครงการงานต่างๆ ทรงมุ่งหวังครอบครัวไทยได้สุขสี มีอาชีพการงานมั่นคงดี เป็นวิถีสวรรค์สร้างทางเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทมินิแบร์มิตซูมิ ประเทศไทย